รัสเซียลั่น ฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้เป็นภัยคุกคาม เหมือนมอสโกถูกบังคับให้ต้องตอบโต้ ภายหลังจากที่ฟินแลนด์ออกมาแสดงท่าทีต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต้ให้เร็วที่สุด และจะมีการตัดสินใจในเรื่องนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เช่นเดียวกับสวีเดนที่มีท่าทีในทิศทางเดียวกันกับฟินแลนด์นั้น ล่าสุดทางการรัสเซียมีท่าทีเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยเดมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียระบุว่าการเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์นั้นถือเป็นภัยคุกคามกับรัสเซียที่ชัดเจน เปสคอฟระบุว่าการขยายเขตแดนของนาโต้และการรุกคืบเข้าหาชายแดนรัสเซียของบรรดาพันธมิตรไม่ได้ทำให้โลกและทวีปของเรามีเสถียรภาพและมั่นคงได้ และว่าทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการนั้นมีขึ้นอย่างไร โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารจะเคลื่อนที่สู่ชายแดนของรัสเซียมากน้อยแค่ไหน ส่วนกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแถลงว่ามอสโกกำลังถูกบังคับให้ต้องตอบโต้ทั้งทางทหารทางเทคนิคและอื่นๆเพื่อรับมือกับภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติอันเป็นผลจากเรื่องนี้ ทั้งนี้นาโต้ได้ประกาศว่ายินดีต้อนรับทั้งฟินแลนด์และสวีเดนซึ่งต่างมีเศรษฐกิจที่มั่นคงและมีการทหารที่ก้าวหน้า โดยเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ให้สัญญาเมื่อวานนี้ว่าการเข้าเป็นสมาชิกของฟินแลนด์ซึ่งมีชายแดนติดกับรัสเซียความยาวถึง 1,300 กิโลเมตรจะราบรื่นและรวดเร็ว ทั้งนี้คณะกรรมการพิเศษของฟินแลนด์มีกำหนดจะประกาศการตัดสินใจยื่นสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้อย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ ขณะที่สวีเดนซึ่งเป็นชาติที่วางตัวเป็นกลางเช่นกันก็คาดหมายกันอย่างกว้างขวางว่าจะเจริญรอยตามฟินแลนด์ผู้เป็นเพื่อนบ้านของตน